การ set boundary นะคะเป็นเรื่องสำคัญมากในความสัมพันธ์ เราไม่ได้พูดถึงเฉพาะคู่แต่งงานคู่ชีวิตนะคะ สามีภรรยาเท่านั้น ในความสัมพันธ์ทุกๆความสัมพันธ์นะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเจ้านายพ่อแม่ลูกนะคะ เราจะต้องมี boundary นะคะบางคนไม่เข้าใจตรงนี้นะก็เลยกลายเป็นว่า ถูกคนอื่น ล้ำเส้นนั่นเองค่ะเพราะบางทีเนี่ยเราไม่ได้ทำให้เขียนขอบเขตชัดเจน เหมือนกับเรื่องชายแดนอย่างเงี้ยนะ ตรงเนี้ยไอ้เส้นตรงเนี้ยเขาปักเสาสมมติที่ดินเหมือนกันค่ะเขาก็จะมีไอ้ตัวปักใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะเสาปักอ่ะว่า จากจุดปักหมุดตรงนี้จนถึงหมุดตรงนี้เป็นพื้นที่ของฉัน เธอจะล้ำมาไม่ได้แบบนั้นเลยค่ะ หรือบ้านแต่ละหลังเป็นทาวน์เฮาส์ที่มันติดกันใช่ไหมมันก็จะมี ขอบเขตจากจุดตรงนี้ตรงจุดนี้เป็นที่พื้นที่บ้านฉันนะถ้าเธอจะปลูกต้นไม้เธอจะล้ำอะไรมาเนี่ยไม่ได้นะเธอถือว่าข้ามยกเว้นว่า ฉันจะอนุญาตเธอฉันจะคือโอเคฉันให้ล้ำมาได้หน่อยนึงนะเพราะกระถางอันนี้มันใหญ่ไม่ว่ากันต้นไม้อันนี้มันล้ำมาแต่ไม่เป็นไรเราก็อาจจะมีการแบ่งว่าโอเคเดี๋ยวมะม่วงมันผลออกมาฉันแบ่งให้เธอแล้วกันรู้สึกว่าแบ่งๆกันไปคือ boundary เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ขอบเขตซึ่ง ในบางอย่างเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยมันเป็นขอบเขตชัดเจนอยู่แล้วเช่นที่ดินนะคะที่ดินดินแดนอาจจะมีการแบบจากจุดนี้จุดนี้อันนี้เป็นไทยเขมรไทยพม่าอะไรเงี้ยแบ่งออกไป ในความเป็นจริงที่คำที่ครูพูดในคำนี้ในวันนี้ไม่ได้หมายถึง ขอบเขตแบบนั้นแต่หมายถึง imagine เขาเรียกนะ ขอบเขตในจินตนาการขอบเขตในความรู้สึกขอบเขตในความสัมพันธ์ว่าเขาทำอะไรกับเราตั้งใจฟังนะเขาทำอะไรกับเราได้แค่ไหน และนี่แหละที่ทำให้ความสัมพันธ์หลายๆคู่พังลงไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยถ้ามีการล้ำเส้น เกินเส้นเข้ามาที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยรู้สึกว่า ถูก attack ถูกจู่โจม เนี่ยเขาเรียกว่าการล้ำเส้นนะเราก็รู้เอ้ยพูดอย่างนี้ล้ำเส้นอย่างเช่นอะไรคู่สมมตินะ ผู้หญิงเนี่ย ว่าผู้ชายมาโดยตลอดว่าแกทำตัวแบบนี้แกมันขี้เกียจอย่างนี้ใช่ไหมไม่ขยันไม่กระตือรือร้นสมมติว่าเท่าไหร่ก็ว่าไปแล้วผู้ชายก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เขาขี้เกียจจริงๆแล้วแต่ถ้าวันหนึ่งผู้หญิงคนนี้พูดว่าเนี่ยแม่เธอเลี้ยงเธอมายังไง อันนี้คือการข้ามเส้น ข้ามไปว่าแม่เขาละ ใช่ป่ะซึ่ง มันไม่โอเค เพราะว่า ดินแดนมันไม่เกี่ยว คือไปว่าแม่เขาไม่ได้คือบางทีเนี่ยหลายคู่เป็นแบบนี้พอทะเลาะกันไปด่ากันไปแล้วก็ไปผ่านข้ามเส้นไปยังเรื่องยังบุคคลอื่นซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องอันนี้เขาเรียกว่าการล้ำเส้นหรือบางคนเนี่ยนะคะคนที่มีปัญหาเรื่องboundary มากๆที่สุดก็คือคนที่เป็น Empath ที่ยังไม่ใช่ super empath นะคะ แล้วก็คนที่เป็น people pleaser ค่ะ people pleaser คือบุคคลที่ please คนอื่นนะคะ คือคนที่อยากให้คนอื่นนั้นยอมรับ อยากได้รับความรักจากคนอื่นนั่นแหละ ก็เลยเสียสละ ให้นะคะ ถอยให้ ยอมให้ อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เขตแดนของคุณไม่ชัดเจน คุณปล่อยให้คนเดินผ่านไปผ่านมา คุณไม่ได้ปักหมุดไว้ให้ชัดเจนนึกออกไหมถ้าเทียบถึงดินแดนแบบนั้นนะ แต่ในดินแดนในที่นี้ในความสัมพันธ์หมายความว่า บางทีคุณยอมให้คนนั้นล้ำเส้นมาในพื้นที่ของคุณ คุณยอมเสียเปรียบ เสียเปรียบนะคะ ให้เขามาล้ำมาใช้พื้นที่ของคุณ จนบางทีคุณ เขารู้สึกว่าเขามาตรงไหนก็ได้ ยังไงก็ได้ นึกออกไหมคะ มันเหมือนกับ ห้องห้องมันอยู่ที่มารยาทของคน มันไม่ใช่อยู่ที่เราคนเดียว บางทีผสมผสานกันระหว่างสองอย่าง คือตัวเขาคนบุคคลคนนั้นที่ล้ำเส้นเข้ามาเนี่ย เขาไม่มีมารยาท เขาไม่รู้กาลเทศะ เขาอาจจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ได้ เขาอาจจะแค่ว่าไม่รู้ ไม่รู้ประเพณี ไม่รู้วัฒนธรรม ไม่รู้มารยาท นึกออกไหม เพราะว่า boundary มันไม่ใช่ขอบเขตจริงๆ แต่มันหมายถึงว่าทำอะไรได้แค่ไหน อย่างเช่น คุณไปที่บางประเทศเนี่ยคุณเข้าบ้านเขาไม่ถอดรองเท้านี่ถือว่าเสียมารยาท แต่ถ้าคุณไปที่อีกประเทศหนึ่งอีกมุมหนึ่งของโลก การใส่รองเท้าเข้าบ้านคนอื่นเป็นเรื่องธรรมดามาก เขาก็ใส่กัน มันจะมีจุดที่แบบว่ายกเว้นจะถึงห้องนอน เขาถึงจะถอดอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ มันจะมีขอบเขตไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น boundary เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นขอบเขตเรื่องของความรู้สึก มันจะไม่ใช่พื้นที่จริงๆ นึกออกไหมบางคนมาซื้อ เรียกว่าพระพุทธรูปสมมติว่ามาซื้อพุทธรูปในบ้านเราไป ฝรั่งบางคนเขานึกว่ามันเป็น souvenir <laughs> นึกว่ามันเป็นของตกแต่ง เขาก็เอาไปตั้งพื้นอย่างเงี้ย แล้วบางทีเราก็ไม่เราเขาไม่เข้าใจไม่ใช่เราไม่เข้าใจ เขาไม่เข้าใจถึงความละเอียดอ่อนตรงนี้นะคะ เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำแบบนี้มันหยามกันนะ เอาพระซื้อพุทธรูปไปแล้วไปวางในห้องน้ำอย่างเงี้ย ไปวางในพื้นวางบนพื้นหรือวางในห้องน้ำอย่างเงี้ย ให้เดินของเราเนี่ยมันต้องไว้ที่สูงถูกไหมคะ อันนี้มันเป็นเรื่องของการข้าม boundary แบบไม่ได้ตั้งใจ มันมีทั้งแบบตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ บางคนเขาไม่ได้ตั้งใจจริง ๆ เขาไม่รู้ใช่ป่ะ ทีนี้เราก็ต้องเป็นหน้าที่ของเราที่ต้อง set boundary ของเราว่าทำได้แค่นี้ทำได้แค่นี้ทำได้แค่นี้ออกไหม เอาสมมติเราเป็นคนที่ให้พุทธรูปใครไปเราก็ต้องบอกเขาสมมติเขาเป็นฝรั่งเขาไม่รู้ใช่ไหมเราบอกเฮ้ยอันนี้เป็นของสูงนะ ของที่บ้านเราบ้าน I เนี่ยเอาไว้เคารพบูชานะ you ห้ามเอาวางที่พื้น you เอาไปแต่งห้องน้ำไม่ได้นะอะไรแบบเนี้ยอธิบายให้เขาเข้าใจ นั่นแหละเขาเรียกว่าการ set boundary การบอกเขา เช่นกัน คนที่ถูกละเมิดมากที่สุด ละเมิดในที่นี้คือละเมิด boundary ตรงนี้นะ คือคนที่ too nice ดีเกินไป ยอมไปหมดแล้วมันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะเกิดความรู้สึกว่าถ้าอย่างนี้ฉันจะทำอะไรก็ได้ เช่นอะไรบ้างอะสมมติกลับไปที่ห้องนะในห้องห้องนึงเนี่ยเวลาเราไปบ้านคนอื่นสมมติเราไปบ้านคนอื่นใช่ป่ะมันจะมีมุมห้องรับแขกอะมีโซฟาอะเธอนั่งตรงนี้ก่อนเดี๋ยวฉันจะไปเอาของที่ตู้เย็นมาให้ ซึ่งตู้เย็นนั้นน่ะอยู่ในครัวถูกไหมคะถ้าคนที่เขาถ้าไม่สนิทมากหรือว่ารู้ขอบเขตรู้มารยาทเนี่ยจะต้องนั่งอยู่ตรงนั้นในห้องครัวเอ้ยไม่ใช่ห้องครัวในห้องรับแขกเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้น้ำอยากได้อะไรก็บอก เขาอะเจ้าของบ้านอะเขาจะเดินเข้าไปในครัวแล้วไปหยิบมาให้ยกเว้นนะยกเว้นว่าสนิทกันเป็นเพื่อนซี้กันเฮ้ยเอ็งไปหยิบเอาเองอะก็แสดงว่าเพื่อนคนนี้เขาเปิดขอบเขตเปิดดินแดนให้เราว่าเราสามารถเดินเข้าไปถึงครัวได้นั้น เพื่อนคนนี้ก็เลยรู้สึกว่าโอเคแสดงว่าขอบเขตแกขอบเขตเนี่ยไปได้ถึงครัวตอนนี้เพื่อนคนนี้พอเข้ามาวันหลังเขาก็รู้สึกว่าเขาเริ่มเห็นแล้วว่าเราอะ boundary เราไม่ชัดเจนเขาก็เลยจะเข้ามาปั๊บบางทีเขาไปรื้อของในครัวมากินเองทั้งจริงแล้วของในนั้นมันอาจจะนะคะมันอาจจะเราอาจจะเตรียมไว้ให้แม่เตรียมไว้ให้ลูกเตรียมไว้ให้ใครแต่เพื่อนรู้สึกว่าอ้าวก็ฉันเคยเข้ามาแกเคยบอกให้ฉันก็มาแล้วแกเคยบอกว่า ทำตัวเหมือนอยู่ในบ้านตัวเองเลยนะแกอยากทำอะไรก็ทำเพื่อนก็อาจจะรู้สึกว่าออกเข้ายังไงก็ได้เพราะว่าส่วนหนึ่งคือเราไม่ได้ชัดเจนตั้งแต่แรกถ้าคนที่เขาชัดเจนตั้งแต่แรกสังเกตไหมคนที่เขาชัดเจนตั้งแต่แรกเขาจะทำห้องรับแขกชัดเจนแล้วเวลาเพื่อนมาเขาก็จะบอกว่าแกจะเอาอะไรเดี๋ยวฉันไปหยิบให้ แกจะเอาอะไรเอาน้ำเอาน้ำอัดลมหรือเอาโน่นเอานี่เดี๋ยวฉันไปหยิบให้นั่นแหละคือเป็นการบอกว่าเดี๋ยวฉันไปหยิบให้แปลว่าอะไรแปลว่าเธอ territory เธอ เขตแดนเธออยู่ตรงนี้ฉันจะไปเอาให้เธอเองมันเป็นการบอกเป็นนัยๆหรือว่าคนที่เขามีมารยาทเขาจะรู้ว่าอ๋อแปลว่าเราลุกไปหยิบเองไม่ได้ไม่ควรจะเข้าไปในครัวเขาเขาอาจจะมีโซนบางโซนที่เขาไม่อยากให้เราเห็นเช่นอะไรบ้าง โซนที่มันรกๆเขาวางของไม่เป็นระเบียบของ กองพะเนินเขาก็ไม่อยากให้เข้าไปเขาเลยบอกเดี๋ยวแกอยู่นี่เดี๋ยวฉันจะเอานู่นมาให้นี่เขาเรียกว่าการเซตขอบเขต หรือ บางคนเนี่ยเขาไม่เข้าใจเรื่องนี้เรื่องของ boundary อย่างเช่นอะไรบ้างเคยเห็นบางคนไหมที่แบบเวลาอยากจะไปหาเพื่อนอยากจะมาก็โผล่มาไม่บอกเลยไม่บอกไม่กล่าวโผล่หน้ามาเฉยเลยอ้าวเฮ้ยทำไมมาอย่างเงี้ยฉันไม่ได้วันนี้ฉันแบบบ้านฉันรกๆเข้ามาทำไมทำไมแกไม่นัดก่อนนี่คือคนเหล่านี้จริงๆแล้วเขาเรียกว่าเขาไม่รู้จักขอบเขตไม่รู้ว่ามันไม่เหมาะสมที่เราจะไปบ้านคนอื่นโดยที่ไม่ได้บอกเขาว่าเราจะไป นึกออกไหมมันเหมือนแบบมีหลายคนที่แบบว่าลูกแต่งงานแล้วลูกแต่งงานกับไปอยู่กับภรรยาเรียบร้อยแล้วแล้วอยู่ๆแม่อยากมาก็มาเซอร์ไพรส์โผล่มาโดยไม่บอกว่าเอ้ยแม่จะมาบางทีเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในสภาวะที่พร้อมจะรับแขก ใช่ไหมนี่แหละเขาเรียก boundary คนที่รู้จัก boundary รู้จักขอบเขตเนี่ยเขาจะบอก แม่กำลังไปนะอะไรเงี้ยเขาจะได้แบบเตรียมตัวเตรียมโน่นเตรียมนี่ไม่แบบไปรื้อข้าวรื้อของรื้อโน่นรื้อนี่เขาอะอันเนี้ยเขาเรียกว่าข้ามเส้น ส่วนใหญ่แล้วพ่อแม่จะข้ามเส้นลูกมากเลยค่ะโดยพ่อแม่เนี่ยเขาจะรู้สึกว่า ทำไมก็ที่บ้านฉันน่ะแกเป็นลูกฉันฉันเป็นแม่แกนะ <chuckles> คุ้นๆไหมคำเนี้ยฉันเป็นแม่แกนะฉันจะทำอะไรก็ได้ฉันจะเปิดฉันจะรื้อห้องแกเมื่อไหร่ก็ได้ฉันจะไปเปิดอะไรดูก็ได้ฉันจะเปิดจดหมายเปิดสมุดหนังสืออ่านอะไรแกก็หมดบางคนเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะเขาไม่ได้เคารพต้องบอกว่าไม่เคารพมันจะมีคนหนึ่งไม่เคารพกับอีกคนหนึ่งไม่เซ็ตไม่เหมือนกันนะคะ บางคนเนี่ยที่เขาไม่เคารพเพราะว่าเราไม่เซ็ตก็มีไม่เซ็ตคือไม่ติดตั้งขอบเขตสมมติเรามีที่ดินอยู่ใช่ปะเราดันไม่ปักหมุดเราไม่ได้ปักหมุดไม่ได้แสดงหลักฐานอะไรว่าตรงนี้เป็นที่ของฉันเพราะนั้นเขาเห็นอ้าวเฮ้ยที่ว่างๆเขาก็อะไรมาลงเอาอะไรมาวางเอาอะไรมาทิ้งเพราะว่าเราไม่ได้ปักหมุดเหมือนกันคือเขาถึงได้มีขอบเขตว่าอ่ะห้องนอนลูกอ่ะห้องนอนคนนี้ตรงนี้เขาเรียกว่า boundary หรือว่าเป็นขอบเขตนะคะ ทีนี้ ในความสัมพันธ์ก็เหมือนกัน ความที่เราเป็น people pleaser หรือผู้หญิงบางคนเนี่ยค่ะโดยจะพบมากในผู้หญิงที่รู้สึกว่าตัวเองต้องอดทนพอตัวเองต้องอดทนเนี่ยก็ถูกเหมือนคล้ายๆว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนที่แบบว่าลาออกจากงานมาแล้วมาอยู่บ้านแล้วก็สามีเป็นคนไปหาเงินเข้าบ้านแล้วดันไปมีความเชื่อว่าเขาเป็นคนหาเงิน สังคมวัตถุย้ำสังคมวัตถุนิยมบ้านเราเป็นวัตถุนิยมค่ะต้องยอมรับสังคมวัตถุนิยมเรามักมองว่าอะไรคะมองว่าคนที่หาเงินได้คนมีเงินน่ะคือคนมีอำนาจคนมีเงินน่ะคือคน ใหญ่กว่าคนไม่มีเงินนี่จริงๆสังคมเราเป็นแบบนั้นจริงใครมีเงินใหญ่กว่าคนไม่มีเงิน คือครูจะไม่โลกสวยจะมาพูดอะไรที่มันไม่เป็นความจริงความจริงมันเป็นแบบนั้นแม้ว่าเราจะมีความเป็นมนุษย์นิยมมีความอะไรจริงๆแล้วสังคมไทยเราเป็นสังคมแบบนั้นวัตถุนิยมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราคิดเอาเองอะเราคิดเอาเองว่าคนที่มีเงินเขามีอำนาจมากกว่า นั้นผู้หญิงที่เป็นแม่บ้านเนี่ยจะรู้สึกว่าสามีมีอำนาจมากกว่าเป็นความรู้สึกไปเองซึ่งจริงๆแล้วนะถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยไม่ใช่นะฝรั่งเนี่ยเขาจะมองว่า สมาชิกครอบครัวเขาใช้คำว่า member member แปลว่าสมาชิกเขาไม่ได้บอกว่าใครเป็นบอสเป็นลูก เป็นนายเป็น slave คือบ้านเราเนี่ยมักจะปฏิบัติต่อภรรยาโดยเฉพาะสามีที่หาเงินคนเดียวนะมักจะปฏิบัติกับภรรยาคล้ายๆจะเป็นครูใช้คำว่าคล้ายๆนะคล้ายๆจะเป็น slave หรือคล้ายๆจะเป็นทาสคล้ายๆจะเป็นคนใช้คล้ายๆจะเนี้ยครูค่อนข้างแรงครูตรงนะคะ นะใครที่โลกสวยต้องขอโทษด้วยนะจริงๆเราจะปฏิบัติแบบนั้นจริงๆแล้วผู้หญิงก็จะรู้สึกแบบนั้นจริงๆรู้สึกว่าที่ฉันตัวเล็กว่ะดังนั้นเนี่ยเราจึงไม่ได้ตีกรอบว่าเขาพูดกับเราได้แค่ไหนเขาทำกับเราได้แค่ไหน นึกออกยังสมมุติว่าสามีพูดอะไรว่าอะไรเราแรงๆนะคะครั้งหนึ่งครั้งแรกแบบพูดอะไรที่มันแบบเฮ้ย แต่เรารู้สึกว่าคือเขาข้ามเส้นแล้วล่ะคำพูดของเขาล้ำเส้นแล้วล่ะเช่นเขาว่าเราแบบแกมันโง่เนี่ยเราก็รู้สึกแบบ จริงๆคำนั้นโง่คำว่าเธอมันโง่เนี่ยถ้าเรา set boundary นะ เราต้องนิ่งนะ มองหน้าเขา เป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้เขารู้ว่า ไม่ได้นะ คุณต้องบอกเขาว่า เธอพูดแบบนี้ไม่ได้นะ มันไม่ถูกนะ ตั้งแต่แรกนะ ตั้งแต่แรก ไม่ใช่คุณยอมเข้ามาเป็น10 ปีแล้วคุณค่อยมาพูด มันไม่ทันแล้วนะคะ คือเขามาค้ำเขามายึดปราสาทเราแล้วนะคะ เขามายึดปราสาท dignity ศักดิ์ศรีเราไปแล้วนะ เขาเลยรู้สึกว่าเขาทำได้ไง สมมติว่าเขาด่าเราโง่ครั้งแรก แล้วเราไม่ยอม เธอจะพูดอะไรเธอก็พูดได้นะ แต่เธอมาพูดแบบนี้มันไม่ถูก มันเกินไปแล้วนะอ่ะคำว่ามันเกินไปแล้วนะ เนี่ยเป็นการบอกว่า you cross my boundary คุณข้ามขอบเขตฉันแล้ว ถ้าคุณบอกอย่างนี้ตั้งแต่แรก เขาจะรู้แล้ว เฮ้ย เล่นไม่ได้ว่ะ เออ ใช้คำนี้ไม่ได้ว่ะอะไรเงี้ยเหมือนแบบ เฮ้ย มาว่าแม่ฉันไม่ได้นะ ห้ามแตะนะ เธอจะว่าอะไรฉันว่าฉันว่าไป เธออย่ามาแตะกับแม่ฉันอะอย่างเงี้ย ก็เรียกเป็นการ set boundary แต่นี่ผู้หญิงบางคนส่วนใหญ่จะเกิดจากผู้หญิงนะคะ รู้สึกว่าต้องพึ่งพาเขา เขาว่าเราโง่ครั้งหนึ่ง ต้องอดทน ใช่สิ มันหาเลี้ยง มันหาตังค์มาเลี้ยงครอบครัวก็อดทน อ่ะ พอเขาว่าเราโง่ครั้งหนึ่ง พอเราไม่ response ไม่แสดงความขอบเขตออกไปปั๊บ เขาจะในสมองเขาเขาจะจำแล้วว่า อ๋อ นี่ด่าได้เว้ย เออ ด่าโง่ได้ ต่อไป เขาก็จะไป step ต่อไป มันเหมือนคุณล้ำคนที่เขาล้ำเข้ามาในดินแดนใครดินแดนใครเข้าไปแล้วก็จะค่อยๆ เข้าไปอีก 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 จนกระทั่งเขาสามารถเหยียบหน้าเราได้เลย คือตอนแรกด่าก่อน ด่าได้เว้ย เออ มันไม่กล้าเถียง อีนี่มันไม่กล้าเถียง เออ ด่าว่าอีโง่ เออ ด่าว่านะแค่นี้คิดไม่ได้เหรอ เออ เอาสมองมีไหมอะไรอย่างเงี้ย คือเริ่มว่าว่าว่าแล้วก็อดทน อดทน อดทน จากนั้นเริ่มปาของใส่อ่ะเราก็ไม่ว่าอีก เออ พอเรารู้สึก ฉันต้องอดทนเพื่อลูกเพื่อนู่นเพื่อนี่อ่ะนั่นน่ะเราปล่อยให้เขาลุกล้ำมาแล้วนะ จากนั้นเริ่มผลักเริ่มผลักเอาเฮ้ยผลักได้ด้วยอ่ะจากนั้นเริ่มไง ตบตี นึกภาพออกยัง ตบตีมันจะตามมาและเขารู้ว่าเราทนปั๊บทีนี้เป็นที่รองมือรองเท้าหลายคนผู้หญิงหลายคนถูกสามีทำร้ายเพราะแบบนี้ ในขณะที่ตัดภาพไปที่บางคนบอกว่า เอ๊ะทำไมเขาตบเมียหลวง แต่ทีกับเมียน้อยไม่กล้าตบอ่ะมีจริงๆบางคนเมียหลวงโดนเมียน้อยไม่โดนเพราะอะไรเพราะเมียน้อยบอกมึงตบสิ เออฉันจะเอาคลิปลับมาแฉเดือดร้อนแน่อ่ะบางคนกลัวเมียน้อยด้วยไม่กลัวเมียหลวงด้วยเออเพราะอะไรเพราะเมียน้อย set boundary ว่าแกทำอย่างนี้ไม่ได้ นึกภาพออกยังทำไม่ได้ ลองทำดูสิเดือดร้อนฉันจะเล่นกันถึง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราปล่อยให้เขาล้ำให้เขาด่าก่อน ให้เขาผลักก่อน ต่อมาเขาตบเขาทำร้ายเขารู้สึกว่ามันเคยทำได้ และนี่เขาเรียกว่าการไม่ set boundary มันโอ้เวลาในคลิปหมดแล้ว เดี๋ยวครูทำคลิปขึ้นมาต่อเป็นตอนที่ 2 ติดตามดูนะสำหรับใครที่ต้องการปรึกษานะคะ add ไลน์เป็นการส่วนตัวได้ที่ 0897456111 ค่ะ